สวัสดีครับวันนี้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันนะครับตอนนี้ เราจะเอาโทรศัพท์เนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์เนื่องจากบางครั้งการเรียนการสอนอาจจะเกิดจากเรื่องเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอคอมพิวเตอร์ชำรุดเสียหายนะครับแล้วที่สำคัญ นักเรียนอาจจะใช้โทรศัพท์ในการเล่นเกมหรือ ในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์เราก็เลยจะเอามาประยุกต์ใช้ นะครับ กับ แพลตฟอร์มที่นิยมใช้กันทั่วโลกตอนนี้ก็คือ Canva เราปกติเราอาจจะให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ Microsoft Word นะพิมพ์ข้อความใน Microsoft Word นะครับหลังจากที่มีปัญหาดังกล่าวเราเอาโทรศัพท์มาใช้แล้วร่วมกับแพลตฟอร์ม Canva มาดูนะครับว่าเราจะช่วย ในเรื่องของการเรียนการสอนได้อย่างไรมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์อยู่เนาะ ก็เนี่ยก็เครื่องธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ <laughs> นะก็หน้าจอก็จะเหมือนกันละนะ ตอนอื่นเราก็ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อ Canva นะ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ <coughs> พอคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาสู่หน้านี้อันนี้ผมล็อกอินอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใครยังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็เข้าไว้นะแต่ถ้าเรายังไม่ออกจากระบบเมื่อไหร่เนี่ยเวลาเราเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้านี้เลยทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เราจะใช้ นะครับเทมเพลต ที่เป็นเรื่องของ Doc Doc Document เราจะใช้ตัวนี้แทนโปรแกรม Microsoft Word นะครับเราก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเรียบร้อยก็จะมาสู่หน้านี้ นะบันทึก อัตโนมัตินะครับ Canva จะบันทึกอัตโนมัติไม่ว่าเราจะทำแล้วก็จะมีคำคมอยู่ทุกครั้งที่เราเข้ามานะครับอย่ามีชีวิตชนิดที่เวลาผ่านไปแล้วมานึกเสียดายทีหลัง นะของวงธนงชัยณรงค์สิงห์นะก็จะมีนะพอเข้ามาแต่ละครั้งตรงนี้ก็จะ มีให้เราเลยแบบทีนี้เราก็พิมพ์นะเวลาเราพิมพ์เราก็คลิกนะคลิกหนึ่งครั้ง นะพอคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะขึ้นแป้นพิมพ์มาให้เรา เราก็พิมพ์เนาะ การ เรียนรู้ นะครับ เป็นสิ่งที่ดี อันนี้เป็นพื้นฐานเนาะพอเราเป็นพื้นฐานตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราทำ เอกสารอะไรเราก็จะทำได้ แล้วก็กด enter นะครับคลิกที่ enter ตรงนี้นะครับ พอคลิกเสร็จแล้วนี้เราจะทำตรงนี้ยังไงให้เป็นสีหรือเป็นอะไรเนาะเราก็กดค้างไว้ นะครับเอาเมาส์กดค้างไว้ ปึ๊บ เห็นไหม กดค้างไว้ถ้า คลิกเดียวเนี่ยมันจะขึ้นแค่จุดเดียว เนาะแต่นี่ขึ้น2จุดละเราก็ เอา กดค้างไว้ตัวนี้เราก็ลากมาคลุม ตรงนี้มานะเดี๋ยวเราลากซ้ายก่อน เราลากซ้ายคลุมแล้วก็ลากขวาคลุม นะครับพอคลุมเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวข้างล่างตรงนี้เราเลื่อน เห็นไหม มันก็จะเป็นสีตัวอักษร เราคลิกตัวนี้เหมือน Microsoft Word อะนะครับ เราก็คลิกที่ตัว A ตัวนี้ เราก็ไปเลือกสี ครับ เราก็เลือกสีแดง พอเลือกสีแดงเสร็จเราก็คลิกหนึ่งครั้งเนาะ คลิกตรงพื้นตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมโอเคไหมนี่คือการพิมพ์หัวข้อนะถ้าเราต้องการให้อยู่ตรงกลางนะ เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาเลื่อนตรงนี้ นะ มันจะมีไม่มีเลือกรูปแบบตัวอักษรได้นะครับเลือกขนาดฟอนต์ได้นะเลือกสไตล์ข้อความจัด center เราก็คลิกตรงนี้ นะคลิกไปจนกว่าจะเป็น center นี่เป็น center จะอยู่กลางแหละนะครับโอเคเรามาคลิกข้างล่างนะเรามาคลิกข้างล่าง ขึ้นบรรทัดใหม่เราก็พิมพ์ข้อความอะไรต่ออะไรไปก็ได้ทีนี้เรื่องของการแทรกรูปภาพ นะครับการแทรกรูปภาพเนี่ยเราเลื่อนนี่เราเลื่อนมาก่อนนะเราเลื่อนหน้าจอมา จนให้เห็นเครื่องหมายบวก นะครับเราคลิกเครื่องหมายบวกปุ๊บ พอคลิกเครื่องหมายบวกเห็นไหม ถ้าเราสมมติเราพิมพ์หัวข้อนะถ้าแทนที่พิมพ์ข้อความธรรมดาเราพิมพ์ตัวนี้เราก็คลิกตัวนี้เข้าไป เราเลือกนะเป็น center แทนนี่ก็เอามาแทรกได้ ถ้าเราต้องการแทรกรูปภาพเราก็คลิกตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วเราก็ไปดูตรงองค์ประกอบเห็นไหมครับคลิกที่องค์ประกอบ เราก็ไปเลือกรูปภาพของเรามาสักหนึ่งรูปเลือกรูปนี้ปุ๊บ ก็จะมาให้ตรงนี้ก็ย่อขยายได้ นะเราคลิกที่จุดตรงนี้นะครับย่อขยาย ถ้าเราคลิกตรงนี้จะเป็นการตัดนะถ้าเราคลิกกดค้างไว้ตรงนี้มันจะเป็นการย่อขยาย เราได้รูปละ ต่อไปอีกอันหนึ่งนะครับ ในส่วนของการสร้างตารางเนาะ ในส่วนของการสร้างตาราง เราก็มาคลิกที่เครื่องหมายบวก นะเราเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อน คลิกที่พื้นที่ว่างก่อนอย่าให้ขึ้นจุดถ้ารูปจุดกลายเป็นการปรับรูปภาพเนาะ คลิกพื้นที่ว่างก็จะคลิกเครื่องหมายบวกนี่เหมือนกัน นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่าตาราง สมมติเราเอาอันนี้นะครับ เราคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นมาให้เห็นไหม แล้วก็คลิกตรงช่องแรก นะครับ พิมพ์อะไร เราก็ใส่สีก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเราใส่สีตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เราเลือกสีแดง คลิกอันที่สองเนาะ คลิกอันที่สองก็ใส่สี นะ คลิกอันที่สาม นะครับเราก็ใส่สี จุดที่อยู่ข้างบนนี้นะดูจุดที่อยู่ข้างบนก็นี่คือการเป็นการแทรกแถว นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการประสานเซลล์เพิ่มหนึ่งคอลัมน์อะไรอย่างนี้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้ทีเนาะ เราก็คลิกตัวนี้ใส่สีก่อนนะครับ ใส่สี ให้เหมือนกันทั้งแถวเนาะ เราก็มาคลิกครั้งแรกแล้วก็พิมพ์อะไร เราก็พิมพ์ไปนะลำดับที่ ตรงนี้ก็คือพิมพ์ ชื่อ ครับพิมพ์ชื่อ อันนี้ก็พิมพ์อะไรอายุหมดอายุ ครับแล้วก็พิมพ์อายุ นี่เป็นต้นนะแล้วก็พิมพ์ข้อมูล ต่อไปเรื่อยๆสรุปแล้วอันนี้วันนี้เราก็จะได้เรียนเรื่องของการพิมพ์ข้อความการปรับ เนาะแล้วก็การที่จะเอาอะไรเทมเพลตหัวข้อนะมาใส่การใส่รูปภาพ การพิมพ์ตาราง วันนี้เราก็ได้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆที่เราจะใช้ตัว Canva ด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยแทนโปรแกรม Microsoft Word นะครับเป็นไงบ้างครับแล้วเดี๋ยวทำในตัวอย่างเนาะเดี๋ยวจะทำแบบฝึกหัดให้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะสอนอธิบายในเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับหวังว่าคงจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ